ดูนะคือแบบสวยมากอะนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยนะคะ เป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้บอกเลยว่าจะเป็นการทอบริเวณส่วนแบบนี้ค่ะ หมายถึงว่าช่วงส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าแบบนี้ค่ะนี่นะคะจะเป็นการทอค่ะ ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ยนะคะสามารถแสกได้ถึงกลางหัวแบบนี้ค่ะนี่นะคะ ลูกค้าตั้งแต่แสกตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยแสกได้ลึกแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถเปลี่ยนแสกได้ด้วยเวลาแสกเนี่ยจะเห็นเป็นการทอแบบนี้นะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าช่วงบริเวณส่วนนี้ค่ะนี่นะคะ มันจะเป็นการทอแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแสกซ้ายแสกขวาได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นบล็อกผมแบบนี้น่ารักมากค่ะ เราแสกกลางก็ได้แบบนี้นะคะ เวลาใส่ด้านหน้าตัดออกค่ะ ลูกไม้นะ บอกเลยว่าสวยน่ารักมากนี่ ใครแบบพี่คะหนูจะเปียได้ไหมได้ค่ะ หรือว่าใครจะแบบมัดจุกหน่อยได้ไหมมัดได้นะคะ ลูกค้าเราสามารถที่จะมัดจุกได้เลยได้ด้านหน้านะ สามารถจัดแต่งให้มันเป็นลายผมออกมาได้ค่ะนี่นะคะใครอยากได้ลายผมเยอะลายผมน้อยอะไรเงี้ยจัดได้นะ รุ่นนี้เป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าวันนี้ สิบสอง สิบสอง เราต้องไม่พลาดค่ะ ใครที่พร้อมโอนรีบทักเข้ามาค่ะ เป็นบล็อกตัวนี้ค่ะ ดูนะเวลามัดจุกนะคะ ใครที่แบบถามว่าพี่คะความเป็นผมสีดำธรรมชาติเนี่ยสามารถที่จะไปย้อมเพิ่มได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าความสวยงามนะคะ ลูกค้าก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคช่างเนาะแล้วก็เคมีที่เราใช้ด้วยเพราะว่ามันแล้วแต่นะคะ ลูกค้าก็เหมือนผมเราค่ะ ถ้าเราแบบไปช่างที่โอเคหน่อยเขาก็จะย้อมออกมาสวยได้เห็นไหมนี่ ไหลผมค่ะ มัดจุกได้ค่ะนะคะ ลูกค้าเวลาใส่ทับหูหน่อยก็ได้ค่ะ หรือว่าใครจะมัดครึ่งหัวเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะนี่น่ารักมากนะคะ ลูกค้าแนวแบบนี้ค่ะ มีผมไม่มีผมใส่ได้นะ ใครที่แบบพี่คะถ้าสมมุติว่าหนูไม่อยากแสกกลางค่ะ หนูแสกข้างได้ไหมได้ค่ะนี่ค่ะนี่ถ้าแสกข้างมันก็ประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นไหมเมื่อกี้เราก็เป็นตัวเดียวกันนะ ต่างที่แสกข้างแสกกลางเพราะมันแสกได้เห็นไหมคะลูกค้านี่ค่ะ นี่นะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้นะคะ ลูกค้าผมเป็นบ๊อบแบบนี้ค่ะจะเอาแสกซ้ายแสกขวาก็ได้ใครที่แบบกลัวแบบถ้าเราผิวแทนผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะใส่ได้ไหมยิ่งใส่สวยเลยค่ะ ดูเหมือนที่คุณใส่แบบนี้แต่ถ้าใครแบบปกติผิวขาวค่ะกลัวจะใส่ไม่เนียนใส่สวยมากนะคะ ลูกค้าเหมือนหุ่นเลยค่ะนี่เห็นไหมนะคือมันใส่ได้หมดนะคะ ลูกค้าขอแค่เรามีความมั่นใจเท่านั้น ผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะลูกค้าแล้วดูคือแบบเวลาเราแบบเอามือสางแบบนี้ผมสวยมากนะหนีบได้ทำสีได้อะไรได้นะคะ ปกติตัวนี้เราขาย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาเลยค่ะนี่สองตัวเท่านั้นนะพร้อมโอนนะ เป็นบล็อกผมตรงแบบนี้นะคะ ลูกค้าเหลือเพียงนะคะ ตัวนี้นะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใครรับนะแคปหน้าจอแล้วก็ inbox เลยค่ะ จะรับผมตรง อาจจะเอาเป็นแบบแสกข้างแสกกลาง หรือว่าจะให้มัดจุกให้น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะชอบสั่งเลยนะก่อนหมดนะคะขอบคุณค่ะสามเก้าเก้าศูนย์เท่านั้นโปรย้ำนะคะ ลูกค้าว่าเฉพาะวันนี้เท่านั้นเราจัดโปร สิบสอง สิบสอง นะลดเยอะมากปกติ เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ นะรีบสั่งนะคะ ลูกค้า สิบสอง สิบสอง เหลือเพียงนะคะ สามเก้าเก้าศูนย์ นะคะ นี่